ผ้าเหม็นอับแก้ยังไงนะครับ เสื้อผ้าเหม็นอับนะครับ เกิดจากการซักแล้วไม่แห้งนะครับ ทำอย่างไรก็ไม่หายหนีไม่พ้นต้องซักใหม่นะครับ ซึ่งเป็นปัญหานี้น่าเบื่อของพ่อบ้านแม่บ้านอยู่แล้วนะครับ แต่อย่าเพิ่งเสียอารมณ์ไปเลยนะครับ หากคุณแม่บ้านหรือพ่อบ้านนะครับ ลองน้ำส้มสายชูนะครับ เป็นน้ำส้มสายชูแท้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปริมาณ สาม ช้อนชานะครับ ในขั้นตอนการซักนะครับ เพื่อกำจัดแบคทีเรีย จะสร้างกลิ่นอับนะครับ การติดอยู่ในเสื้อของเราให้ทุกวี่ทุกวันเนี่ยแหละครับ ทำให้เสื้อผ้าของเรานะครับ เหม็นอับไม่พึงประสงค์ลดน้อยลงนะครับ วิธีนี้นะครับจะป้องกันกลิ่นเหม็นอับที่เกิดขึ้นจากภายหลังได้นะครับ หรือจะใช้วิธีการนำสารส้มนะครับมาแขว่งในน้ำนะครับ แช่ผ้าที่เหม็นอับไว้หนึ่งคืนนะครับ แล้วนำมาซักตามปกติได้ลองนะครับ วิธีนี้นะครับก็จะทำให้กลิ่นเหม็นอับหายไปโดยง่ายเลยนะครับ และควรแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มทุกครั้งนะครับ หลังการซักเพื่อให้ผ้ามีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะนอกจากจะทำให้ผ้ามีกลิ่นหอมตามปรารถนาแล้วนะครับ ก็สามารถแก้ไขปัญหาเบื้องต้นจากเสื้อผ้าเหม็นอับได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากทำวิธีนี้แล้วไม่แห้งนะครับ ก็ควรให้นำนะครับ ให้แห้งแบบเร็วทันใจนะครับ ให้นำชุดเก่งที่คุณอยากจะใส่ แต่ดันไม่แห้งให้เป่าหลังคอมเพรสเซอร์ของเครื่องแอร์ก็ได้นะครับ เป็นวิธีบ้านๆดิบๆนะครับ ที่ก็นิยมใช้กันในปัจจุบันนะครับ ที่จะช่วยให้เสื้อผ้าแห้งเร็วมากขึ้นนะครับ หรือจะใช้ไดร์เป่าผมก็ได้นะครับ รวมกับเปิดพัดลมใส่ไปด้วยนะครับ แต่จะได้ประสิทธิภาพไม่เท่ากับผ้าที่นำมาตากแดดนะครับผม